สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน เราพบกันอีกเช่นเคยในรายการพระวาจาคือชีวิต วันนี้เราพบกันนอกสถานที่นะครับ ผมขอนำพระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้า มาแบ่งปันแก่ทุกท่าน จากจดหมายของนักบุญยากอบ และพระวสารของนักบุญมาระโก วันนี้จากจดหมายของนักบุญยากอบ และพระวสารของนักบุญมาระโก มีคุณธรรมอยู่สามประการนะครับ ประการแรกก็คือคุณธรรมแห่งความภาคเพียรอดทน ในความเชื่อที่มั่นคงต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า นักบุญยากอบได้ พูดถึงโยบให้กับพี่น้องคริสตชนในสมัยของท่านได้ฟัง ความเชื่อที่มั่นคงของโยบที่มีต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า แม้ว่าโยบจะถูกทดสอบถึงสามครั้ง ครั้งแรกก็เป็นเรื่องของความมีโรคภัยไข้เจ็บ แต่โยบก็บอกว่าร่างกายของท่านชีวิตของท่านเป็นขององค์พระผู้เป็นเจ้า ถ้าพระองค์จะทรงให้เกิดอะไรขึ้นก็ไม่เป็นไร ครั้งที่สองนะครับ บ้านเรือนถูกไฟไหม้หมด ท่านก็บอกว่าทรัพย์สินเงินทองบ้านเรือนทั้งหลาย องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงประทานให้ท่าน ถ้าพระองค์จะทรงเรียกคืนก็ไม่เป็นไร ครั้งที่สามให้ญาติพี่น้องของโยบเสียชีวิต โยบเองก็ไม่ได้ คิดน้อยใจต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า ญาติพี่น้องครอบครัวของโยบเอง เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าที่ทรงประทานให้ ถ้าพระองค์จะทรงเรียกคืนก็ไม่เป็นไร นี่คือความเชื่อที่มั่นคง ของโยบที่นักบุญยากอบได้ หนุนใจให้กำลังใจ สำหรับพี่น้องคริสตชน ในความภาคเพียรอดทนในการดำเนินชีวิต แม้ว่าจะมีปัญหาหรืออุปสรรคใดทั้งฝ่ายร่างกายและจิตใจ ผมจึงขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะครับ ได้สู้ทนต่อไปด้วยความภาคเพียรอดทนในความเชื่อ อย่าได้ทอดทิ้งความเชื่อ อย่าได้หมดหวังในความเชื่อ อย่าได้สิ้นหวังในความเชื่อที่มีต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า สักวันหนึ่งโดยอาศัยความเชื่อที่ตนเองสามารถพิสูจน์ถึงความเชื่อที่มั่นคงต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์จะประทานพระพรจะประทานรางวัลให้กับทุกๆท่าน เหมือนที่โยบก็ได้รับรางวัลเช่นเดียวกัน หลังจากที่ถูกทดสอบถึงสามครั้งนะครับ คุณธรรมประการที่สองก็เป็นคุณธรรมเรื่องของ ความซื่อสัตย์นะครับ นักบุญยากอบยังได้บอกกับพี่น้องคริสตชนถึงเรื่องของความซื่อสัตย์กล้าที่จะพูดความจริงสิ่งไหนจริงก็บอกว่าจริงสิ่งไหนไม่จริงก็บอกว่าไม่จริง นะครับส่วนคุณธรรมในพระวสารก็คือคุณธรรมแห่งความรัก ที่พวกฟาริสีธรรมาจารย์ได้ สอบถามองค์พระเยซูเจ้าถึงความรัก ระหว่างสามีภรรยา ฟาริสีและธรรมาจารย์มีอคติ กับองค์พระเยซูเจ้าอยู่แล้วไม่ว่าพระองค์จะตอบอย่างไรเขาเหล่านั้นก็ ไม่ไม่ไม่พยายามไม่เข้าใจ ไม่ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่คริสตชนอันมีองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นศูนย์กลางคริสตชน อันมีพระวาจาขององค์พระเยซูเจ้าเป็นเครื่องมือนำทางชีวิตเชื่อมั่นใน คุณธรรมแห่งความรักที่พระองค์ได้ทรงตรัส สอนบรรดาศิษย์ของพระองค์และก็บอกไปถึง ธรรมาจารย์ฟาริสีนักกฎหมายเหล่านั้นด้วยเป็นความรักที่สามีภรรยาต้องมีความรักเดียวใจเดียวถ้าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดยังมีชีวิตอยู่ก็ไม่สามารถที่จะไปมีคู่ครองอื่นได้ คุณธรรมแห่งความรักทั้งสามประการความภาคเพียรอดทน ความซื่อสัตย์สุจริตและความรักมั่นคง ที่มีต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าและมีต่อครอบครัวมีต่อคู่ครอง มีต่อองค์กร จะทำให้ชีวิตของบุคคลเจริญรุ่งเรืองทั้งฝ่ายกายและ ฝ่ายจิตวิญญาณต่อต่อไป ขอพระเป็นเจ้าอวยพรทุกท่านแล้วเราพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ